สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยพิเศษครับ เมื่อวานนี้เลขก็เข้า ทั้งล่างทั้งบน
ทั้งวิ่ง
ทั้งวิ่งอีก เข้าเบิดครับเมื่อวานนี้
เขาถล่มทลายเลยนะว่า
บ่ได้ มานก็ กดคอมเมนต์มาบอกกันในเด้อคลิปนี้ ใครอยากเบิ่งคลิปเก่าก็ย้อนได้เบิ่งคลิปเก่าเด้อครับของวันที่ผ่านมา ไล่เบิ่งในช่องแม่ย่าพารวยครับ กดค้นหา ช่องแม่ย่าพารวย แล้วเข้าไปเบิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งกันครับ ว่าจะได้เลขหยังมา ฮานอยพิเศษครับ ประจำวันศุกร์ที่26เฮ้ย27วันศุกร์ครับวันศุกร์ที่27เด้อครับเด้อ ผมก็เขียนผิดคือกัน
อืม
เลขที่ออก27นี่บ่ แม่ใส่26นั่นเลยเด้อ
อืม53ไม่เอา
ตัวอื่นก็เขียน2
ฮะ
ตัวอื่นก็เขียน27เบิด
บ่
ตัวนี้เพิ่นเขียน26
เขียนผิดบ่
มันคือสิผิดอันเดียว
ออกตัวเก่าบ่93
สีแดง สิขีดแล้วบ่
ใส่94ใส่94 09แม่
ออกตัวเก่าจังไหม
จังว่า
ออก39เด้
มันตกตัวเก่า 62 76ตัวนี้คือบ่เห็น นี้ เพิ่นจังให้ มันมากแต่76มันสิเพิ่น
อืม
เอาศูนย์ค่ะ
อ่ะ เรียบร้อยครับเลขฮานอยพิเศษ ประจำวันศุกร์ที่27มี6ตัวครับมี3แถวเกณฑ์ แถวแรกครับมี2ตัวมี53กับ87แถว2ครับมี2ตัวคือกัน มี13กับ76แถว3ครับมี2ตัว มี93กับ94ครับ เลขวิ่งครับ0กับ9ครับ มันมาคือเมื่อวานนี่เด้อ ลำๆรวยๆสุขทุกคนนะครับเด้อ กดไลค์กดติดตามสั่งแม่ย่าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ